Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the club.
ตอนนี้
ตอนตอนนั้น
ทำไมเขาไม่กลัวค่าเงินเลยวะ
ตอนนั้นเราปรับไปหัวละห้าแต่หลังจากนั้นเราก็ปรับกฎเป็นคนละสิบ
คนละห้า
โอ้
นี
เฮ้ย
ครับมาแล้วครับพี่
่ไง
ไอซีโร่
ครับพี่
โอ้โห แม่ง
ผมพี่พี่ศิลาวันนั้นนะผมถามตำรวจแล้วนะผมไปเคสเคสแบบเดียวกันเลยครับแล้วตำรวจเขาบอกว่าขับได้อะ
ใช่มันอ่าอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับกฎตำรวจ
ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยเข้าใจว่าขับได้ครับ
นวมเลยมึงเนี่ยมึงอยู่กับใครเนี่ย ไอ้ดุกเหรอ
อยู่กับซันครับพี่
ซัน
ไอ้ซัน
ซันเดมอน
รวมรวมนี่เท่าไหร่ครับพี่
อืม
เมโล
คนละคนละสิบล้านครับ
ปกติมันสิบ
ฮะ
ครับคนละสิบเอ็มทั้งผู้ช่วยเหลือและผู้ให้การช่วยเหลือ
สิบล้าน สิบล้านใส่เอ่อทยอยจ่ายได้ไหมครับพี่
เอางี้ยอมรับได้ไหมยอมรับได้ไหมยอมรับไหม
เอ่อมันมันก็น่าเคสอะครับพี่ผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าผมเข้าใจว่ามันขับได้เพราะว่าตำรวจบอกว่าหนีได้
ใช่ตำรวจเขาไม่ได้รู้กฎไอ้นี่ไงกฎส่วนกลางไง
ครับครับ ครับครับพี่
งั้นเอางี้แล้วกัน รับใช้สังคมซะ
ครับ
สนใจเป็นตำรวจไหม
เอ่อ จริงๆผมมีเวลากลับเข้ามาแล้วนะแต่ว่า เป็นตำรวจ
หรือว่าจะเข้าดูไว้
เอ่อตอนแรกว่าจะไปไปสมัครเป็นสล็อตสำรองครับพี่
อ๋อฮะ
ใช่แต่ถ้าพี่พี่เรียกกลับมาใช้งานผมก็ไม่ติดครับ
ไม่เราอยากเป็นเล่นเป็นตำรวจไหมล่ะชิว
ครับผม
จริงๆได้หมดเลยครับพี่ถ้าตำรวจขาดก็ได้หมดเลยครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าพี่ขาดอะไรพี่บอกเลย
ๆเออสล็อตสำรองอ่ะมันดูไม่ค่อยแบบไอ้นี่นะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ใช่ปะล่ะ
ครับครับ
เอางี้แล้วกันพี่ซื้อถือว่าพี่ซื้อตัวมึงยี่สิบล้าน
ครับครับ
ค่าปรับพี่ไม่เอาแต่มึง
ครับ
ไปรายงานตัวเป็นตำรวจเลย
ครับ
อ่ะโอเคดีลไหม
ครับระยะเวลาพี่
ระยะเวลาเหรอ ขอสักสองเดือนแล้วกันอ่ะสองเดือนขั้นต่ำ
ได้ครับพี่
โอเคอ่ะเชิญเฮ้ยส่งมาให้แรปเลยไปไปวอลโซน
ครับ ครับ
ได้ครับ
โอเค อ่ะโชคดี
ฮัลโหลครับอาแรป
ครับพี่
ลงไปด้วยลงไปด้วยโอ้โห
พี่เลิฟ
เดี๋ยว
สบายได้ธาตุเพิ่ม
เดี๋ยวซีโร่ ซีโร่จะไปรายงานตัวที่วัดโซนนะครับ
เออ ยี่สิบเอลใจตะตุ่มเลยอ่ะเมื่อกี้
โดนใช่ครับคือโดนทำโทษเนื่องจากว่าเป็น
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับนะ
ประชาชนไปช่วยเหลือแก๊งด้วยการแบบว่าขายขายยาไปเป็นตำรวจสองเดือนครับ
โอ้ โชคดีชิบหายเลยอยู่ก็ได้ตำรวจเพิ่มไอ้เหี้ย
ครับ
นะมือดีด้วยนะน่าคนดู
ใช่ครับโอเคครับซีโร่ไปรายงานตัวกับแรปที่วัดโซนได้เลยครับ
ครับพี่ ครับครับขอบคุณครับพี่
โอเค เฮ้ยแล้วมึงอย่าลืมนะมึงดูด้วยเรื่องช่วยหลงช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะครับ อ๋อครับได้ครับคือประชาชนไม่ได้เลยถูกไหมพี่โอเคครับทุกงานเลยนะพี่
เออ ใช่ ทุกงานเลยใช่
โอเคครับครับได้ครับพี่
โอเค
ไป